ครับผมสวัสดีครับผมตอนเช้านะครับผมเนาะเช้าสายๆ นะครับ หลังจากที่เขาไปบุกห้องชิดมาแล้วนะครับผมเราก็ นะมานั่งรอนะครับทีมงาน ทนายกับลุงพลป้าแตนนะครับ จะเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารต่อไปนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งนะครับผม ไม่รู้เขาสมกิจอะ
ในห้องผม
ไม่เรื่องชับเรื่องไม่เห็นพอดี <laughs> กำลังจะพูดอะไรนะ นะครับผมก็ตอนนี้ก็นั่งรอกันนะครับ นั่งรอทีมทนายนะครับผมเนาะเนี่ย
ตรงตรง
นั่งรอนะครับผมนั่งรอ
เนี่ยวันนี้ต้องเป็นแบบ
นั่งรอกันอยู่นะครับผม
อยู่บ้านอยู่บ้านเลย มันมันติดมันเวลาก่อน
เขาเซิร์ฟทำไม สวย
วันนี้เปลี่ยนเสื้อผ้ารอแล้ว
สวยเนี่ย สวยแม่
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ที่ทีมทนายจะแถลง อะไร
อ่ะอยากถ่ายแล้ว
สี่ขวดค่ะ
ครับเช้านี้ก็จะเป็นเช้า วันที่สองที่เราจะเดินทางไปที่ศาลมุกดาหารนะครับก็ ก็เป็นวันที่สองที่จะต้องนำสืบ ต่อไปครับตามลำดับที่ศาลท่านได้ เมตตา ลุงพลป้าแตนไว้ วันนี้ก็จะพาทีมงานทนายไป ที่ศาลมุกดาหารที่ ทีมงานทนายของมืออาชีพ ที่ทำเพื่อลุงพลป้าแตนครับ ก็ให้ท่านทนายพูดถึง วันที่เราจะไปวันนี้ครับว่ามีอะไรบ้าง
เชิญทนายสงกรานต์ครับ
วันนี้ก็ตามที่ท่านสืบพยานโจทย์ไว้ก็คือ สิบโมงนะฮะสิบโมงเศษเพราะว่า พยานเดินทางจากกรุงเทพ รอพยาน ก็เลยกำลังจะเดินทางกันไป <coughs> กำหนดการวันนี้ก็จะสืบพยานโจทย์จะนำพยานมาสืบเป็นปากนะครับ ส่วนรายละเอียดก็คงจะ ไปสืบพยานกันที่ศาลนะฮะ คงใช้เวลาไม่นานมากเท่าไหร่ หลังจากสืบพยานเสร็จค่อยมาแถลงอีกทีรายละเอียดว่าเป็นยังไงนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ ใช่ไหมฮะก็ เสาร์อาทิตย์ก็หยุดวันจันทร์ก็หยุดแล้วก็อังคารหน้าก็จะสืบพยานโจทก์ต่ออีก อังคารพุธพฤหัส
สามวัน
สามวันนะต้องดูวันนัดนะฮะต้องนัดไปหลายวันครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็กำลังจะเดินทางไปศาลมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะ ต่อไปครับดำเนินคดีต่อไปครับ
ครับรอกันนะครับ
ครับส่วนวันพรุ่งนี้ เห็นท่านลุงพลบอกว่าเป็นวันพระใหญ่ก็คือวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันของประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า บอกว่าท่านจะพาทีมทนายความไปที่
สวดมนต์
สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์นะครับ ซึ่งผมปกติผมก็ไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำนะครับ
ไปทำบุญ
ไปทำบุญร่วมกับ ลุงพลกับป้าแตนนะครับตรงนี้ก็
เข้าใจว่าอาจจะมีกิจกรรมอื่นๆนะ มีไหม
ก็
กิจกรรมอื่นๆ
ก็คงจะสวดมนต์ตอนเย็น
สวดมนต์ตอนเย็นนะแล้วกลางวันนะครับภาคกลางวัน
กลางวันอาจจะไม่มีอะไรมากครับก็คงจะเน้นสวดมนต์ตอนเย็น
เย็นครับ ก็ตามปกติที่เราเคยทำกัน
ครับก็พรุ่งก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชานะครับ พุทธมามกะก็อย่าลืมนะครับ เข้าวัดเวียนเทียนนะครับพุทธมากะก็เป็นวันวิสาขบูชาของ เจริญตามพระพุทธศาสนานะครับ อย่าลืมเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียนนะครับพวกนี้ ตอนนี้รู้สึกบ้านเราเนี่ยเรียกว่าควรเข้าสากเนาะ ข้าวสากถ้าถ้าข้าวเป็นภาษาพระพุทธเจ้าว่าข้าวอะไรนะ ไอ้ที่เรา พระพุทธทายาทอะไรนะ
ไอ้พระมัทุทายาท
เออเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าควรข้าวสากว่าว่าศาสนา ใช่ไหมว่าบ้านเรา
ข้าวทิพย์ข้าวทิพย์
คนข้าวทิพย์คนข้าวทิพย์
มุทุปายาต
ประมาณนี้ วันวิสาขบูชาพวกนี้ครับ
คุณข้าวสากใช่ไหมฮะ
ข้าวสาก
ต้องถามอันนี้ครับรองเจ้าวัดเก่า
ยัง
ควรเข้าทิพย์แหละถ้าภาษากลางอ่ะนะภาษาพุทธเจ้า
ยัง ไม่ถึง
ข้าวพุทธทายาท ประมาณนั้น ภาษาพุทธและธรรมะก็อย่าลืมครับเข้าวัดพรุ่งนี้
เออถามพี่รอง
ตกลงจะจะเดินทาง
เดินทางพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ยังยังไม่บอกครับปิดไว้เป็นความลับก่อน
โอ้ย
โอ้ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้ว
ไปทำบุญ
ผมผมกลัวน่ะถ้าบอกไปนั่นไปนี่เดี๋ยว
โอ้
กลัวรถยางแบนหรืออะไรอย่างเงี้ย
รถลุงจิม
แต่ไม่มีอะไรพวกเรามีมีพระคุ้มครองอยู่แล้วเราไปกับพระ
ครับ
โอ้นี่พระพระ
ก็ก็พรุ่งนี้ทำบุญกันใช่ไหมครับผมอ๋อ
อ๋อก็จะมีกิจกรรมร่วมกับ
กิจกรรมร่วมกับ
ป้าเพราะว่าเราไปเปิดเสร็จเรายังไม่ได้ไปเราก็จะไปขอพรองค์ปู่ปาริจิตตรงนี้เพราะว่าจิตใจอยากจะไปตั้งแต่ยังไม่มาแล้วเพราะว่ามันมีมีเซนส์อยู่ว่าต้องไปต้องไปประมาณ ถึงชวนกับทนายสงกรานต์ตั้งแต่ยังไม่มาถึงมุกดาหาร วันว่าง
เดี๋ยวให้เสร็จภารกิจล้างศาลก่อน
อ้าวป้าเลยป้าเลยป้าพูดหน่อยป้าพูดหน่อยเดี๋ยวครับเดี๋ยวพูดหน่อยครับ
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
ก็ประมาณนี้นะ
หน้าตายิ้มตลอดนะ
เวลาก็ ใกล้เข้ามาแล้ว
เราเดินทางกันเนาะ
เราก็ออกเดินทาง
วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานทนายนะครับที่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไปทำงานต่อที่ศาลครับ
เอายิ้มหน่อยเร็ว ยิ้ม
ทั้งคืนแล้วเมื่อคืนยิ้มทั้งคืน
เฮ้ยดอกไม้เต๋อเต๋อเต๋อดอกไม้
อ๋อไม่มีอะไรคืออัปเดตว่า
บ้าง
นายจะไปวันนี้ เรื่องอะไร คร่าว
ฮะ
คร่าวๆคร่าวๆการทำงานของทนายแล้วก็แจ้งข่าวการทำบุญ
ข้าว อ๋อ
ทนายก็จะไป
อันนี้จะพึ่งลงมาตื่นสายครับ
เดินทางไปด้วยไปสวดมนต์
อันอาบน้ำเพื่อนเนี่ยร้องเพลงไปอาบน้ำไปร้องฟังเพลงเปิดเพลงฟัง
โอ้ย
โมงนาฬิกาสิบโมงเหมือนเอาหนาว่ะเนี่ย
ป้าแตนทำไมสวยจังวันนี้
โอเคครับจากที่นี้ก็มานี้ครับสวัสดีท่านนะครับ
อาบน้ำเพื่อน
โอ้เจ้านี่ก็เลย
อารมณ์ดีเลย
ฮะ อะไรเอา
ฮะ
ก็
เราไปต่อกันที่
อะไรโอ้อะไรอะไร
ดอกไม้ก่อนนะครับ
คนดอกไม้ไปไหม สามศูนย์หก พี่นาทีสามศูนย์หกอ่ะโอ้เต๋อเติมเติมเต๋อ
ยังไม่ถึง
เอาแล้วนี่ดอกไม้นี่ก็ไปไปห้องทนายไปเลยนี่
นะ
ดอกไม้นี่ก็ไปห้องทนายเลย
เอาไปบ้านป้า
เอาไปขึ้นรถพูดเล่น
ไม่ขึ้นรถก็ตอนเย็นเดี๋ยวกลับมา
เออเดี๋ยวกลับมาอีก เดี๋ยวต้องมาส่งทนายที่โรงแรมอีก
ใช่ค่ะ อย่าลืมกินกัน
ก็น่าจะนั่งรถมาเองก็ได้นะผมว่านะ
เออเดี๋ยวเดินมาค่ะพี่
โอ้ครับผมอยู่อยู่แค่นี้เองเดินมาก็ได้นะผมว่า
ใกล้ๆแค่นี้เดี๋ยวเดินมาไม่เป็นไร
ครับผม เหมือน
เดี๋ยวเดินมาค่ะเดี๋ยวเดินมา
เหมือนเหมือนกับไม่เต็มใจยังไงก็ไม่รู้นะไม่เป็นไร
จะกล้าทิ้งหรือเปล่า
เอาไว้พ่อเขาตัวเขาต้มหน่อยก็เรียกข้าวสารอันนี้ก็เรียกข้าวกระยาสารท
ปวดข้าวที่มันต้องแต่งบอกเขาจะแต่งกันบอก
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างทุกคน
ข้าวข้าวที่นางวิสาขามาถวายสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาเรียกว่าข้าวมุทุปายาตครับผม
เอาใหม่ถ้าไปบวชเป็นเจ้า
อ๋อ ก็คือพรุ่งมันก็จะเป็นวันวิสาขาบูชาเนาะ มันเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ก็คือมันก็จะมีความสำคัญอย่างหนึ่งก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะตรัสรู้อ่ะนางพระนางวิสาขามาถวายข้าวมุทุปายาต
นมด้วยนะนมด้วยนะ
ครับผม นั่นแหละ ก็คือหรือเราบ้านๆเราก็เรียกข้าวทิพย์ เนี่ยถวาย เอาไปไปขึ้นรถไปเพราะท่านดึงแปดทายทั้งรถหมดอ่ะ เด้อขึ้นรถ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ